สวัสดีครับ ครัวแล้วแต่เอ็กนะครับ วันนี้เป็น Salmon นอร์เวย์นะครับอ่าไซส์ห้าหกนะครับ วิธีการเลือก Salmon จากแมคโครนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คือการสัมผัสเนื้อโดยตรงนะครับ คือ เหงือกดูตานะครับ กลมใสแล้วก็ดูเลือดนะครับ ที่ติดในเหงือกนะครับ เลือดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือเมือกนะครับเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเหมือนเมือก เมือกปลานิลเลยนะครับ เหมือนบ้านเรานะครับ มันจะเหนียวอย่างนี้นะครับ เนี่ยนี่คือยังสดเลยนะครับ ยังสดมากนะครับ เนี่ย นะครับ ดูท้องนะครับ ข้างในเป็นไงหนัง แตกไหมนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ย นี่นะครับ อ่าถ้าเป็นปลาเก่านะครับ ตรงนี้มันจะยุ่ยออกนะครับ แต่อันนี้รับประกันเลยครับ สดมากครับ แล้วก็เนื้อนี่ต้องแข็งแน่นนะครับ เหมือนปลานิลนะครับ นี่ครับมันจะมีเมือกนะครับ ติด ติดอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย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 เหมือนเหมือนเหมือนเมือกปลานิลเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยครับ เหมือนปลานิลเวลาเราฆ่าใหม่ๆนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยเนื้อแน่นมากครับ โอเคครับ ถ้ายังไงอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Salmon ก็คอมเมนต์ใต้ ไปข้างล่างไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ